อย่าลาออกมาขี่ Grab อันนี้เป็นการเตือนกันเลยนะครับ เป็นการเตือนด้วยความหวังดีเลย อย่าลาออกจากงานประจำมาขี่ Grab เด็ดขาด คือหลายๆคอนเทนต์ที่ผมเห็นน่ะ คือบางคนน่ะตัดสินใจลาออกจากงานมาขี่ Grab Grab รายได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้ดีขนาดนั้น บางคนคุณเห็นเขาโชว์รายได้เป็นพันวันหนึ่งพันกว่าหรืออะไรเงี้ย คุณเคยถามกันไหมครับว่าเขาขี่กี่ชั่วโมงหรือว่าทำงานกี่ชั่วโมง บางคนทำงานตั้งแต่ตีสี่ถึงสองทุ่มก็มีนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยก็มี คุณเคยถามเขาไหม แล้วเขาขี่ยังไง เขาเปิดบริการอะไรบ้าง เขาอาจจะเปิดฟู้ด เปิดวิน เปิดเอ็กเพรส เปิดทุกอย่าง มันไม่สนุกหรอกครับ ผมบอกเลยมันมันไม่สนุก คุณต้องตากแดด คุณต้องลุยฝน คุณต้องอะไรหลายๆอย่าง คุณต้องใช้ร่างกายเปลืองมากๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องสนุก การที่คุณมีงานประจำมัน safe กว่า เพราะเวลาหน้าฝนใช่ไหมครับ เวลาฝนตกคุณยังมีรายได้ที่เป็นรายได้ทุกวัน คุณจะมาขี่หลังจากเลิกงานอันนี้ไม่ว่ากัน ให้ Grab เป็นทางเลือกดีกว่าครับ อย่าให้มันเป็นทางหลัก อย่าให้เป็นเหมือนกับผมที่แบบ Grab เป็นทางหลัก ซึ่งมันไม่มีทางเลือกไงครับ ถ้าผมมีงานประจำอะแล้วมันมีทางเลือกนะ ผมก็ไม่เลือก Grab เป็นหลัก ผมเลือกงานประจำเป็นหลัก แต่วันนี้อายุมันมากขึ้น อายุมัน สี่สิบเจ็ด จะ สี่สิบแปด แล้ว ไปสมัครงานที่ไหนไม่มีใครเอาหรอกครับ ดังนั้น Grab มันเลยเป็นรายได้หลัก นี่แหละ คือสิ่งที่ผมแบบอยากจะเตือนคนที่ดูคอนเทนต์เยอะๆ ดูรายได้ของคนที่ทำ Grab และมีรายได้เยอะๆมาโชว์หรืออะไรเงี้ย อย่านะครับ ผมเตือนด้วยความหวังดี ไม่ใช่ว่าผมอิจฉาหรือว่ากันทางคุณที่แบบว่าเออจะมีรายได้เยอะๆ ไม่ใช่นะครับ คุณลองไปถามคนเก่าๆดูที่เขาทำมาประมาณปีหนึ่งดูว่า เวลาที่เขาเออถามเขาว่าคนขับใหม่กับคนขับเก่าเนี่ยมันต่างกันยังไง คุณขับเดือนแรกอะงานจะเข้าคุณดีมาก เพราะว่าคุณไม่มี incentive incentive หมายถึงว่ามันจะเป็นเพชรนะครับ ในการที่เก็บเป็นรายวัน อันเนี้ยงานเท่าไหร่เขาให้คุณหมดอยู่แล้ว เพราะมันให้แค่ค่ารอบซึ่งมันต่ำอยู่แล้ว ซึ่งเขากินคุณก่อนแล้วหนึ่งเดือน เพราะค่ารอบมันต่ำ พอคุณผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย คุณได้เพชรมา คุณจะต้องเอาเพชรตรงนั้นสะสมเพื่อไปแลกในแต่ละแต่ละระดับนะครับ หลังๆเนี่ยถ้าคุณมีตำแหน่งที่มันสูงขึ้น เมื่อคุณเอาเพชรไปแลกแล้วเนี่ยมันจะแลกเป็นเงินนะครับเป็นเหมือนกับการสะสมเพชรและแลกเป็นเงินในในรายวัน ถ้าคุณถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยสมมุติระดับที่สามหรืออะไรเงี้ยสมมุติขอ ขอที่สามร้อยสี่สิบเอ้ยสี่ร้อยยี่สิบเพชรอย่างเงี้ย พอคุณวิ่งถึงสี่ร้อยเพชร อีกยี่สิบเพชรกำลังจะได้แล้วแค่งานเดียว แต่งานไม่จ่ายนะครับ งานไม่ออกมาให้คุณคุณอาจจะต้องรอตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสี่โมงเย็นเพื่องานตัวเดียวหรือบางครั้งสี่โมงเย็นจนถึงสองทุ่มเพื่องานตัวเดียว ก็มีนะครับ ก็มี ดังนั้นน่ะมันไม่ใช่สนุกหรอกครับ คุณไม่ดูหรอกครับ เวลาที่เขาแบบถึงระดับที่แบบ สูงสุดของเพชรแล้วเนี่ยเขาวิ่งตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง เขาวิ่งกันถึงดึกนะครับ ใช้เวลากันเป็นสิบกว่าชั่วโมง มันไม่สนุกหรอกครับ ถ้าคุณทำงานประจำ โดยปกติแปดชั่วโมงพักหนึ่งถ้าคุณคุณทำเจ็ดชั่วโมงถูกไหมครับ แต่ Grab สิบชั่วโมงครับ สิบชั่วโมง นั่นหมายถึงว่าคุณได้ โอ ที สามชั่วโมงนะครับ เสาร์อาทิตย์อ่ะให้หยุดวันอาทิตย์ก็ได้ตามกฎหมายเลยเดือนนึงคุณหยุดสี่วัน Grab หยุดไม่ได้นะครับบางคนอาจจะเถียงผมว่าเฮ้ย Grab หยุดได้แต่หยุดไม่ได้รายได้ครับ แต่คุณหยุดสี่วันคุณได้รายได้นะครับคุณจะไปซักผ้าคุณจะไปดูหนังคุณจะนอนอยู่บ้านคุณจะดูซีรีส์ได้หมดครับแต่ Grab ทำไม่ได้ครับ ถ้าทำ รายได้มันหายครับ มันหาย ดังนั้น Grab ถึงไม่ค่อยอยากทำ ฝนตกต้องลุยครับ แต่ของคุณถ้าเป็นงานประจำฝนตกอยู่ในออฟฟิศสบาย สั่ง Grab มากินก็ยังได้ ถูกไหมครับ นี่คือนี่คือเรื่องความเป็นจริงความเป็นจริงจริงๆไม่ได้โลกสวยไม่ได้อะไรนะครับ แต่ถ้าคุณมีงานประจำไว้จงอยู่กับงานประจำมันถึงแม้มันจะบอกว่า มันรายได้น้อยกว่า Grab ก็จริงแต่ คุณคิดค่าความเสี่ยงหรือยัง ถามว่ามันน้อยกว่าจริงหรอ คุณลองเอาชั่วโมงอ่ะคุณเอารายได้ของ Grab นะแล้วหารชั่วโมงดูตกชั่วโมงกี่บาท ตกชั่วโมงกี่บาทก่อน แล้วคุณเอาชั่วโมงของ Grab มาคูณในการที่ทำงานของคุณเจ็ดชั่วโมงเนี่ย ห่างกันไม่เยอะหรอกครับ ห่างกันไม่เยอะหรอกค่าความเสี่ยงภัย ค่าดูแลรถ ค่าน้ำมันที่ต้องจ่ายในแต่ละวันอ่ะวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่าน้ำมันผมบอกเลยสูงสุดแล้ว สำหรับมอเตอร์ไซค์นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่าอินเทอร์เน็ตรายปีรายเดือนหรืออะไรแล้วแต่ ที่ Grab ต้องซื้อ ค่าซ่อมบำรุงไม่ว่าจะเป็นโซ่สเตอร์โช้คยาง ปีปีหนึ่งไม่ถูกนะครับไม่ถูกแต่ถ้าคุณทำงานประจำคุณโดนอะไร คุณโดนประกันสังคมเจ็ดร้อยห้าสิบ แค่นั้น ถ้าคุณทำงานล่วงเวลาบางบริษัทอาจจะได้ให้ โอ ที นะครับแต่ Grab ไม่มีนะครับ ไม่มีคำว่า โอ ที ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีแม้แต่ประกันสังคมไม่มีครับ ตัวคุณเองล้วนๆเจ็บป่วยหรืออะไรพวกนี้คุณดูแลตัวเองนะครับ ผมถึงบอกว่าอย่าอย่าหาทำครับในการที่คุณลาออกจากงานประจำแล้วมาขี่ Grab ใครอยากจะทำคอนเทนต์ปล่อยเขาไปเลยครับปล่อยเขาไปเลยค่างานมันไม่ได้ดีค่ารอบของ Grab มันไม่ใช่ว่าดี และบางทีคุณอาจจะต้องรองานตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมง ในช่วงนั้นไม่มีงานเลยครับถึงแม้ว่าคุณจะวิ่งเข้าไปในโซนที่มีงานหนาแน่น งานก็ไม่เด้งเข้าคุณ ชีวิตจริงมันไม่เหมือนกับคนที่ทำคอนเทนต์นะครับ ไม่เหมือนเลยครับมันมันต่างกันโดยสิ้นเชิงอันนี้ผมมาพูดแบบในเรื่องของความเป็นจริงจริงๆเลยนะ เพราะว่าหลายๆคนไม่เคยพูดถึงเรื่องพวกนี้เลย ผมมาพูดเรื่องพวกนี้ให้ฟังเลยว่าสำหรับคนใหม่และคนเก่าที่คุณจะเจอคุณเจอแบบนี้จริงๆพอคุณขับไปประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยแล้วคุณจะรู้เลยว่า โห มัน มันไม่เห็นเหมือนเดือนแรกที่เราได้ขับเลยที่แบบโหงานเข้าดีจังเลย แต่พอคุณขับไปผ่านไปสองเดือนเฮ้ยทำไมช่วงเนี้ย สองสามชั่วโมงเนี้ยทำไมงานไม่มีเลยทั้งๆที่เราก็วิ่งในโซนที่แบบงานเยอะ ก็ไม่มี ทำไมเราต้องวิ่ง นานขึ้นเพื่อที่จะเก็บ เพชรเพื่อที่จะแลกกับ incentive ทำไมวันเสาร์อาทิตย์เพชรเก็บยากขึ้นเพราะว่ามันเพิ่มจำนวนขึ้นมา ดังนั้นคุณต้องวิ่งมากกว่าเดิมเพื่อที่จะเอาค่ารอบ ค่าเพชรอะให้มันมากกว่าเดิมเพื่อจะได้ incentive นี่คือการปรับ ระบบของเขาทุกอย่างและทุกรอบ โดยที่ไม่จำเป็นต้องแจ้งไรเดอร์ ดังนั้นไรเดอร์เป็นเบี้ยเขาเลยครับคือเขาปรับยังไงคุณต้องวิ่งอย่างนั้น นะครับคุณต้องวิ่งอย่างนั้น ในการโทรหา ซี ซี หรือ call center ต้องเสียตังค์นะครับ ไม่โทรฟรีดังนั้นมันจะเป็นภาระของไรเดอร์ ในการส่งหรือการใช้บริการและการให้บริการในบาง บางแบบอย่างเช่น Express อย่างเงี้ยเวลาที่คุณโทรติดต่อลูกค้าเนี่ยไม่โทรฟรีนะครับ คุณต้องทำโปรโทรฟรีเพราะมันต้องโทรปกติ แต่ถ้าจะเป็น food เนี่ยโอเคอันเนี้ยโทรฟรีอันเนี้ยถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับมันก็ save ไรเดอร์ได้นะครับแต่ผมบอกเลยครับว่า มัน save ได้ไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่าค่าน้ำมันที่คุณต้องจ่ายในแต่ละวัน ค่าน้ำมันเครื่องที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือน ค่าซ่อมบำรุงเครื่อง ค่าเปลี่ยนยางในแต่ละปี เยอะนะครับ เยอะมากๆ นี่ยังไม่รวมค่าแรกเข้า สองร้อย บาท ยังไม่รวมค่าเสื้อค่ากระเป๋า นะครับ เกือบ พันห้าร้อย ที่คุณต้องจ่าย ยังไม่รวมค่าอินเทอร์เน็ตรายปี ยังไม่รวมค่ามือถือที่คุณต้องซื้อเพื่อเพื่อใช้งานในการทำงาน ยังไม่รวมค่า power bank ที่คุณต้องซื้อมาเพื่อเป็นเป็นแบตสำรองขั้นต่ำ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ น้อยกว่านั้นไม่พอครับ ผมบอกเลยครับ หมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยไม่พอ เพราะคุณต้องใช้ จี พี เอส นำทาง ไม่พอครับ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ไปเลยครับ อัดไปเลยครับ มันผมลองมาแล้ว ไม่พอครับ แล้วมือถือคุณพังโคตรไวเลยครับ เพราะว่าคุณต้องเจอกับความร้อนตลอด เพราะคุณต้อง อาความร้อนของเครื่องในการเปิดดู จี พี เอส ความร้อนของแดด คือพังไวมาก ดังนั้นผมถึงบอกไงครับว่า มีงานประจำทำไปเถอะครับ บางคนเขาต้องการงานประจำ ถึงแม้คุณจะบอกว่าเอ้ยเพื่อนร่วมงานห่วย เงินเดือนไม่ปรับ เอ่อนาย หัวหน้างานห่วย คุณเชื่อผมเถอะ การที่คุณทำงานบริการ คุณต้องเจอคนวันหนึ่งเป็นร้อยๆคนน่ะ คุณต้องรับอารมณ์คนเป็นร้อยๆคน กับการที่คุณทำงานประจำ คุณรับงาน เอ่อ คุณรับอารมณ์คนไม่กี่คนเอง คุณยังบ่นเลย ถ้าคุณต้องเจอแม่ค้าที่คุณไปรับออเดอร์ใส่อารมณ์กับคุณ ลูกค้า ที่จะจ่ายเงินคุณใส่อารมณ์กับคุณว่าช้ามั่ง อาหารไม่โอเคมั่ง ทำไมปักหมุดแล้วมาไม่ถูกบ้าง หรืออะไรอย่างนี้บ้าง เป็นร้อยคนต่อวันนะครับ เป็นร้อยอยู่แล้ว แค่คนในออฟฟิศคุณ ไม่กี่คนคุณยังทนไม่ได้ ถ้าคุณมาเจออาชีพไรเดอร์ ผมบอกเลยครับว่า คุณ ระเบิดเลย จริงๆ ปัญหามีทุกวันครับ ทั้งปัญหาเรื่องรถติด ปัญหาเรื่อง เอ่อลูกค้าปักหมุดผิด โทรไม่รับ ปัญหาเรื่องร้านค้าทำช้า เต็มไปหมดเลยครับ เราต้องแก้ปัญหาทุกวันจริงๆ ดังนั้นถ้าคุณยังไม่พร้อม ผมแนะนำนะ วิ่งมันเป็นรายได้เสริม รายได้หลักของคุณเป็นงานประจำก็ทำไปครับ ทำไปคุณเชื่อผมเถอะ บอกอย่างนี้ดีกว่าจากใจจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้แบบ กลัวว่าคุณจะมาแย่งงานนะ ผมไม่เคยกลัวเลยครับ ไม่เคยกลัวเลย แต่ผมกลัวว่าเวลาที่คุณออกมาแล้วเนี่ย แล้วคุณจะกลับเข้าไปหางานประจำใหม่เนี่ย คุณจะหาไม่ได้ อันเนี้ยผมกลัวมากกว่า และมันจะเป็นอะไรที่อันตรายกับคุณมากๆนะครับ